วันนี้นะคะเราจะพามาเยี่ยมชม ผลไม้ที่ กำลังจะหายากมากๆนะคะ ในยุคปัจจุบันนะคะ มีพบอยู่ตามท้องนาวันนี้ที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะคะ ต้นตะคร้อค่ะ ตะคร้อ ต้นนี้มีอายุน่าจะเกินกว่า70 ปีได้แล้วนะคะ เนี่ย
ทิ้งนะ
อ๋อ ก็คือต้นนี้อายุน้อยกว่า แต่ต้นเขาใหญ่กว่านะคะ อันนี้จะเป็นรสเปรี้ยวหน่อยนึงนะคะ เปรี้ยว แต่ดูแข็งแรงนะคะ ต้นนี้ ต้นใหญ่ดีมาก
ต้นนี้พ่อให้เด้
ให้ทั้งต้นเลยเหรอคะ ใครขุดได้ขุดไปเลยนะ <laughs> ต้นนี้ เออ บ่ขายหรอก <laughs> ให้เลยใช่ไหม ต้นนี้ใครเอาไปได้คือให้เลยเนาะ
ลูกหลานดู
เดี๋ยวนะคะ เราจะอนุรักษ์ ตะคร้อนะคะ ตะคร้อป่า ซึ่งวันนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มาหาต้นเล็กๆเนี่ยไปปลูก เพื่อที่จะให้เขาอยู่ดำรงอยู่ต่อไปนะคะอันนี้คือแบบเปรี้ยวค่ะ แบบเปรี้ยว ส่วนต้นทางด้านนู้นก็จะเป็นแบบรสชาติมีหวานอมเปรี้ยวนะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนู้น
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม พาทุกท่านมาชม ต้นตะคร้อ อายุ กี่ปีแล้วพ่อ
100 กว่าปี
100 กว่าปีครับผม มาเบิ่งกันเด้อมาพี่น้อง โอ้ยเบิ่งต้นมาพี่น้องเอ้ยดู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 ก่อนก็เบิ่งมิดเด้อครับเนี่ย มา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  นี่นี่นี่ว่าจะปีนอยู่เนี่ยปีนบ่ได้ต้นมันสูงเกินครับนี่สูงสูงสูง
นั้นมันเปรี้ยว
สูงอีหลีเลยเนี่ย
ก็ตอนนี้
มาเบิ่งกันพี่น้องเด้อ
อ๋อใกล้จะสูญพันธุ์แล้วมั้งเนี่ยตะคร้อเนี่ยค่ะ
ต้นเปรี้ยวนั่นแหละ
อันนี้ที่ไหนคะตะคร้อที่ไหนคะตรงนี้คะ
อยู่ที่โคราชบ้านขามน้อย นี่ครับบ้านขามน้อยครับบ้านขามน้อย
โอ้โหดูสิน่ะ
แต่มีตะคร้อเนี่ยครับ100 กว่าปีนี่ อุ้ยสุดยอดจริงๆครับ บ่เคยเห็นครับเนี่ย เห็นอยู่นี่ที่เดียวครับ
โอ้โห
โอ้นี่ มีให้เบังอีกนี่นี่นี่เบังเบัง มีเพิงพี่น้องเอ้ยมีเพิง
ฮะ นี่นะอยู่บนต้นเลย
นี่ มีผึ้งเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว คอแห้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะได้น้ำผึ้งกินละอ่าฮะ
อ่าฮะ น้ำผึ้งนี่นะธรรมชาติจริง ๆ นะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับวันนี้
โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ นี่บรรยากาศชนบทนะคะ
ครับ ได้ชมตะคร้อ100 กว่าปีครับ
โอ้โห ตามไปดูต่อค่ะ